สมาชิกอะไรพี่
อ๋องี้นี่เองมา
จะฟอนฟอนก็ได้
มันต้องมีอะไรเออฟอนต์ไอตัวแต่ตัวที่ได้ใช้ที่ได้ฟอนต์แล้วบวกเคียอยู่อยู่นี่อยู่บีที
ก็รอบีพี
โอ้โหโคตรโถ
ใครใช้มึงซื้อเยอะแยะ
อีกแล้วนะครับตอนนี้พี่นกคราวนี้เป็นพี่นกมั่งพี่นกเล่นมุลา
ก้อยก้อย
มาถึงมุลา
หมายถึงคลิปก้อยก้อย
นี่ ช้าๆไป ได้ตั้งสามคลิปเนี่ยโหกลับบ้านมาคุ้มจัดเก็บสาม
คลิปเด็ด
ทวิตเตอร์ นี่ตอนนี้ไม่ขึ้นแล้วอ่ะ
ศูนย์หนึ่งสองสามนะผมไม่โอเค
โอ้โห แต่นี้เล่นยากอ่ะ คิดอยู่
เก็บสามใบ
คิดสิคิดสิ
กิซี่กิซี่อยากกินลีโอ
อันนี้ไม่โดนลิขสิทธิ์ไม่เป็นไรเต็มที่
ขอแอบดูมือหน่อยนะครับ
เด็กมันต้องมีมือด้วยเนี่ยแต่ไม่มีบาส
เด็กนี้ก็ต้องมีมือแต่ก็ไม่มีวะ ไม่มีไงแดม
ไม่มีอะไรเลย
เจ้าของเห็นมือยิ้มเลย
เด็ก เดี๋ยวมันก็มาพี่ไม่ต้องกลัวหรอก
อ๋อแสดงว่าสามเนี่ย
มันไม่เคยมีตาไหนมันไม่มา
เจ้าของเด็กอ่ะมันรักเกรดสามแต่คนอื่นอะไม่รู้
เยอะเกิน ทุกเด็กด้วยนะเร็วเล่นแลกเก่งไง
ปิดปิดได้
อ๋อ
เร็วเล่นแลกเก่งไง ใช้เกียร์สามเยอะ
เฮ้ยมันไม่ธรรมดาแล้วเนี่ย มันเกินไปอะ
หรือว่าเล่นแลกเก่งเพราะอันนี้วะเพราะมีเกียร์สามบนมือเต็ม
นั่นนะ เต็มที่เต็มที่
ไม่มีอะไรแค่ทำ
เดี๋ยวเขายึดเด็กคืนไม่ได้เดี๋ยวจะหาให้เลยก็ เขาแบบไม่ให้เล่นเลยแบนแบบพี่พี่อุ้มห้ามไม่ห้ามใช้ห้ามเล่นเด็กนี้นะ ขมอนเบบี
ฮิว what
ได้ด้วย ทำไมดีแล้วอ่ะ
เยอะ
Bastard Dark Chapter Bro Short Break
เสื้อไปกี่ใบเนี่ย
อยากรู้ด้วย เขาหนึ่งจหนึ่ง
ขึ้นบ่อยกว่าเกณฑ์นี้
ทิ้งมือหนึ่งได้บวกสองได้บวกหนึ่งเตะ
เข้ามา
วินไดฟ์ดอทิกเกอร์พลังปีกดำ
หมู
อืมใบเดียวบอกหมู ยี่สิบ ขอหมื่นห้า ผ่านแล้ว อืมสามรักจริงด้วย รักจนถึง damage เลย
นายเป็นตัวนี้ก็ไม่มีอะไรดีครับ
ครีดไป กูก็รู้ไม่ว่าไปเถอะ
เป็นไรอ่ะ
แค่ไม่ค่อยชอบเลยใครที่มาใกล้เธอ
คือมันไม่ต้องใช้คาร์บาสนี่มา
ใช่ แล้วแต่พี่พี่ตีให้เข้าก่อนอย่างแรก ก็ต้องก็ตีแวนแล้วตีไม่คิดไปนี่สกิลอยู่เรียนี่หว่า อืม ไม่สนแล้ว
ไม่ไม่เรียกเหรอ
โอ้เฮียคุ้มเลยคุ้มไหม
เข้าบาส
ฝั่งนู้นอ่ะฝั่งเป็นโรงเรียนฝั่งนู้นดิ
อืม
ตีล่ะ
เอาไปตีปีกดำเอาไปตีปีกดำไหม
ก็นี่วันนี้แล้วก็แล้วก็เอาเลขตรงนี้แล้วก็หนึ่งที่เรียกมาใหม่ไว้นี่แล้วนี่ของนี่ตีนี่
เอาไปตีปีกดำ
เออลบไปสี่พันเลยสี่พันนี่หว่าไม่เข้าโอ้โหอ่อนกว่าปีกดำอีก
โอ้โหเทิร์นเดียวเท่านั้น
เดี๋ยวหน้าพลังเหมือนกันรอดโดนฉีดยาเออ
ยิงสีแดง
มีมีครีเด็กด้วยอุ้ยนี่แหละ
โอ้โหพี่นุกกูไม่กู
ไม่เป็นไรมันแค่ตบเบา
ไม่เป็นไรเด็กคนอื่น
ถ้าคุณเกียร์สามมันขึ้นแต่ว่าคุณไม่ใช่เจ้าของเด็ก
อ้าวเฮ้ย
ๆสิบสาม
มิดยี่สิบห้า
พี่
เฮ้ยไม่ธรรมดาคนเนี้ย เช็คโหดมันโกเธอ อีแวน
สิบแปด
ครับผม
เฮ้ยอยากได้ดำวะ
ไม่อยากได้ค่อยไปรับทีเดียวหลายๆใบ มังกรทรัพทรัพ
คงอ่ะคุณคุณคงว่าน่าจะแอฟริกาแดง
บอกเข้าครั้งแรกอ๋อสำหรับโค้ชแอฟริกาลง
เดนเจอร์หลัง ลันช์แหลงหลัง
เทคแท็กโทน
อืม
ไม่หาหรอ
นะ
ไม่สบายหรอ
ครับผมขอโทษครับผมลืม ผมขอโซบานะทุกคนโอเคแล้วก็ทีนี้เปิดท็อปเจ็ด
เออ
ให้ปะล่ะให้เหอะ
ตั้งแต่เคมารูนเราเจอมีย่ามาเต้นเต้นอยู่บนผมที่ยิงสี่สองปีอ่ะ
เพราะแปดทีมก็มีโมร็อกโกนี่เข้าหรือเปล่า
แล้วก็แคมารูนนั่นไงแปดทีมอ่ะ โรเจอร์มิยาเต้นอยู่โดนอังกฤษยิงอยู่เนี่ย
อ่ะหนึ่งใบ
หมื่นสามหมื่นสามหมื่นสาม
โค้ชคนแรก
แดมคิวก็ขี่
เพราะว่าอาจจะ
เข้ามา
โค้ชก็ได้
โอ้โหมาทำไมมาทำไมเยอะแยะ
คิพาว
ตีกระหลอกโอ้โหแล้วให้เขาไปเสิร์ชใหม่ อ่ะตีตีตียี่สิบขอห้าพัน
เมื่อวานผมนั่งฟังเรือสั่งโคตรเหี้ยเลยบอล
ดุงแล้วนะดุงแล้วนะ มาแล้ว
เราเชื่อมั่นว่าบนเนี้ยมันต้องมีเกรด
จิตแอซิด
ไอ้ที่นั่นอ่ะเหมือนแบบไม่ได้มา
เฮ้ยจะเล่นภาพไม่เคยเจอ
จีซี่เกมสามมาเหรอ
เออ
ไม่เจอ ไม่ได้ดูครับ เฮ้ย
ผมเล่นชิรายุกิ
เด็กทีลานี่หว่า กระลอกไปยังไงก็เสิร์ชใหม่
หมดแล้วมั้ง
ใส่ไปสามใบเหรอ
กระลอกไหน มีกระลอกอยู่ใบเดียว
ไม่ถึงกับมันก็ลอกในมือออกไปเถอะ
มันมืออะ
คนไทย
แมวแมวแล้ว
ไม่รู้จัก
เออไม่เอาละ
เอกฟุตบอลโลกเปล่า
ดอกกระลอก
รู้จักเอกฟุตบอลโลกป่ะ มันก็ทำท่าแบบว่า
ไหลเป็นชิรายุกิ
เฮ้ย
เอ็กเซล ทู
เข้าทางภาคแล้วนะแต่มัน
เอ็กเซลวัน
มันหายไปเลยมันภาคใช้ได้นะ
กดเปล่ากดเปล่า
ข้อมูลแม่งไปเลยอ่ะโอ้ย
ถ้าโซเหลือกดก็ได้ฮะ
อืม
ผมว่าได้แชมป์ฟุตบอลโลกมา
ไหนว่างละ
แล้วแต่พี่
นี่เหลือ
แต่มันแชมป์โค้ชโท
เหลือนี่เหลือแล้วเออหมดแล้วนี่หว่ากระลอก
ไม่ทุกทีนะ
ของจริงเป็นคนนี้ไอ้เหี้ย
หมดแล้วนี่ เพราะในโซใบหนึ่งนี่ใบหนึ่งนี่ใบหนึ่งนี่หนึ่งหมดละโอ้โหอยู่ทุกที่เลยเป็น damage
คำถามคือ
ไอไอไอกูบอกขายก็
ครับ
จะลบหมื่นเปล่า
มันไม่อยู่
ถ้าลบหมื่นตอนนี้ก็ดีแต่ถ้าลบหมื่นข้างอนาคตก็อาจจะไม่ไหว
หรือไม่ลบ
อืมมันไม่ทันเนี่ย
ก็ลบไปตอนนี้
มันเป็นแชมป์แชมป์
ไป
แชมป์
เอาตีเข้าดีกว่า
เหลือสามพัน
แชมป์มันอาจจะต่างหลายปีอาจจะมีแชมป์หลายคน
ฟุตบอลโลกนะแต่เอกไม่ของจริงอะกูบอกเลยเหี้ย
ครับ
เอกนัท
เอ้ยทำอะไรมาโอเคเข้าใจละ
แก่ยังอ่ะ
ไม่แก่นะ
นัทมันสักสามสิบกว่า
ไม่น่าเกินห้าสิบ
ว้าว เติมโซ ว้าว
ตัวสำรอง
ตัวเหรอไม่เอาหรือว่าพอพอก็ได้แล้วแต่
ตอนเหี้ย ตอนโดนเปลี่ยนตัวออกก็ด่าเขาเหี้ย
เอาเถอะ ของหมื่น
กูควรจะด่าโค้ชไม่สัตว์เลย
ไม้กัด
โค้ชเปลี่ยนตัวออกไป
ดอ
ไปสะบัดใส่โค้ช
เท่าไหร่
ไปสิ
เท่าเดิมอ่ะ
เท่าเดิมสิบสาม
กูไม่ด่าว่าอะไร
ใช่ไหม
ได้สามนั้น
เออได้ได้แต่ก็ไม่เข้าอยู่ดีไม่เข้าเนี่ยสองพัน
เข้า
เข้า
พอเป็นตัวสำรองโปรตุเกสเก่งเลยเหี้ย
แล้ว ลูเวนเปิด
เพราะมันแก่แล้วมันช้า
ยี่สิบเอ็ด มาเอ้ยกาดดีกว่า
ยี่สิบเอ็ดเลยอ๋อใช่
คนที่อยู่ที่
แปดพันหรือไอ้สองหมื่นหรือเปล่า
ด้านขวาไบเบลนะทางซ้ายคืออะไรนะ
สองหมื่น
ทำไมอ่ะ
เออหน้าเหมือนเบล
ก็สิบสองกับแปด
สิบสองกับแปด
เลยเหี้ย
โอ้โห
ไม่น่าใช่ ไม่ใช่
คิดซีคิดซี สองได้
ก็เอาใครได้คน
สามสาม
คือ ข้อมูลมันดีแล้วมันพากบอลป่ะ
สวย
อุ้ย
เออสวยจริง
ไม่ฮิตไม่ฮิตไม่ฮิตเอาวะหรือว่าจะใช้ที่หลัง
เออเนี่ย
ไม่คิดของใครอ่ะ
เติมโซ เอาโซเอาเอาโซเอาเข้าเฉย
นั่นแหละชิรายุกิ
คือต่อให้มีตอนมาพากบอลมันใช้ได้
ไม่ไม่ไม่ชิรายุกิ skill มันแค่ skill มันแล้วแค่ตีไม่ฮิต
อ๋อ มี มีด้วยเหรอ
หนี
แพ้ระบบ
ไอ้ดอกมันนะ
การสตาร์ท
ก็เมื่อกี้ทิ้งไปจำไม่ได้เลย
อ๋อถ้าตีไม่คิด
เลือกเลือกเลือกมาอย่างหนึ่ง
ฮิวไง จะเอาตัวไหน
เอา
ก็ก็เอาจากมือเลยก็ได้นะแต่โซไม่ถึงนะ
แก่บอลที่อยู่ในแต่ว่าเก่ามากใช่ป่ะ
จะเติมโซหรือไม่เติม
อืมแค่นั้นแหละ
เออเนี่ยผมเคยเห็น แต่ไม่รู้ว่าเก่ง
ภาพนี้ภาพไหนสิบสองมาคอหนึ่งเจ็ดไอ้สัตว์
หนึ่งเจ็ด
เนี่ยมันภาพเมื่อกี้เท่าไหร่นะ
ถ้างั้นได้เติมโซ อีกตัวได้หยิบเลย
ภาพเมื่อกี้คืออะไรนะ
นี่เหรอ
อืม
หยิบหยิบเลย
ครับ
มันใช้ตอนไหนก็ได้ไม่ใช่เหรอถ้าตีไม่คิดอ่ะ
ไม่นี่ skill ชิรายุกิ
ก็ก็เว็บไหนไม่ฮิตก็ได้เออ
ตอนไม่ตอนนี้ใช้ของชิรายุกิ
ตอนเออ
เฮีย
หยิบ เชียร์กี้
อ่า
ขึ้นมือใช่ไหม
ครับครับขึ้นมือครับ
ใช่
โอเค
เอาห้าพันการ์ดครับ ให้หมื่นก็ได้
เยสนะ
ไปยัง
อืมไม่คิด
ใช่
เข้าโซฟรี
เข้าโซ่เฉย
ไม่รู้ว่าแข่งเมื่อไหร่อะแต่มันไปได้เป็นแชมป์แฟนพันธุ์แท้ฟุตบอลโลก
โอ้ยติดกันเหลือเกินมอเดรตแฟนทอม
เฮ้ยเอกก็เก่านะ
พยายามตีแรง
เฮ้ยเอกหลังจากนั้นเนี่ยเหรอ
แทรป
นี่หมายถึงไอเอกนะ
อ๋อคุณนึกไอ้คนนั้นไอ้เหี้ย
ไม่ไม่ใช่เครื่องเลย
ไอคนนั้นน่าจะประมาณสองพันสองพันหกสองพันสิบอะแต่ไอเนี่ย บอลโลกสองพันสองสองยี่สิบปี แต่ไม่รู้อาจจะไม่ได้แข่งตอนปีสองสองอาจจะมาเป็นอีกสองสามปีทีหลังหรือเปล่า หมายถึงในตอนแข่ง
แข่งกันรอบสองพันสองแล้วต้อนรับบอลโลกไง ก่อนบอลโลกมาไง
ทำมาหน่อยครับ
ใครก็จัดหลังบอลโลกไอ้เหี้ย
ก็เผื่อแบบแข่งว่าสองพันสองใครเป็นดาวซันโวอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยก็น่าจะดิใครก็จัดก่อนหลังบอลโลกไอ้เหี้ย
ไม่เจอ
ต้องจัดก่อนเลย
ไม่เจอ
ไม่เจอไม่เป็นไรไม่ซีเรียส
ลูกแข่งลูกแข้งนี่แม่ง ญี่ปุ่นหมดตกหมดบอลโลกแล้วไม่รู้จะคิดต่อไปพวกญี่ปุ่น
ไม่ใช่วันนี้
กูบอกเลยถ้าญี่ปุ่นเข้ารอบลึกกว่านี้นะกูบอก
ใช่วันนี้ ตกรอบอยู่
อืม <laughs> ย้ำจัง
เนี่ย
เฮ้ย
ได้
ไม่
Imaginary Gift
ไม่ทับปีกดำหรอ
ฮะเพราะผมจะลงอีกใบไง
เข้ารอบ
อ๋อ
Imaginary Gift
ถามมาดูดี ญี่ปุ่นเข้ารอบทีสุภาษามาอีกรอบตลอด
จะก๊อกจะแก๊กอะไรเขาจิบตุบ ฟอร์ดวันนั้นเลย
อืม
ถามว่ากลัวไหมกลัว
มันต้องเล่นฟอร์สไปแล้วใครบ้าเล่นฟอร์สทู
ไอ้ฟอร์ทูเนี่ยดับเบิลสแต็กเลยนะ
เออ
ให้ถึงตัวหลังเลย
แล้วแล้วก็มันมีการ์ตูนสุภาษาที่ยี่สิบ
แค่นี้ สามสิบห้า
ยังไม่ได้ไปบอลโลกเลยญี่ปุ่นตอนนั้นแล้ว
บูทเลยเหรอ
พูดเลยเหรอ
สองห้า
ไม่พี่คิดดูถ้าตีสามหมื่นอ่ะเขาปาสองหมื่นได้ถ้าตีสามห้าเขาต้องขอสองใบพอลูกมาก็สี่หมื่น
อ่าแล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่
นี่แค่กล้าแล้วคนไทยไม่กล้าเขียนไม่กล้าเขียนแล้ว
ครับ ตีครับสามห้า
ไทยเป็นแชมป์โลกกล้าเขียนการ์ตูนอย่างนี้บอกว่า
เป็นแชมป์ที่ต้องได้แปดสิบ
สามห้า ยังก็เธอนั่งโดนเก็บแล้วนี่
สามด้วย
ทำได้แชมป์โลกเหรอ
อืม
รู้ว่า
นี่แหละหมื่นสาม
อืม
ไม่ไม่สิบสามสิบห้า
เขาหนึ่ง แต่สองใบบวกตัวละหมื่นเอ้ย
จำได้
สิบห้าแล้วก็สิบแปด
หมื่นห้าสองได้
มาก่อนจะได้ว่า
สิบห้าได้เป็น
นี่ไงเห็นไหม
เป็นแบบทัวร์นาเมนต์พิเศษ
เช็คนะ
ที่เจอชไนเดอร์ครั้งแรก
one two เด็กเช็คโง่อยู่
บราซิลไม่ได้มาแข่ง
สะสี่สิบเดี๋ยวได้สี่สิบแนะนำปล่อยก่อนถ้าจะปล่อย
กล้าเขียนเป็นแชมป์โลกแล้วแบบว่าเอาบอกว่ามันจะเป็นแชมป์โลก
โคตรสวยอะสี่สิบขอสองหมื่น
บอลโลกยังไม่ไปเลยเขาแซวกันญี่ปุ่นนะ เขาแซวแล้วแม่ง
ผ่านแล้วพวกคิวเยอะไหม
บอล
ไม่ได้พกไม่ได้ตั้งใจจะพก
แต่มันเยอะเกิน
ยูสิบแปดหรือชุด
มันขึ้นมาเอง
สิบแปดหรือยี่สิบไม่รู้ว่าญี่ปุ่นได้ชิงแชมป์โลกนะเว้ยอยู่
พร้อมปล่อยแล้ว
เออที่แม่ง
ได้แชมป์ไหม
นั่งนั่งแถวมาแถวแล้วรูปสุภาษามาเรียงเลยนะเว้ย นี่ความฝันของ
ฮะ
ญี่ปุ่นนี่คือสุภาษานี่คือจุด
ให้เขาดูไป
จุดประกายเชี่ยยังไม่ได้ไปบอลโลกเลยแต่ยังแพ้เราอยู่เลย
โอเค
มีสามมีสามใบอะ
นะบอก เราจะเป็นแชมป์โลกสุภาษาทุกคนในหนังสือการ์ตูนอึ้งหมดเลย
ไม่เอา จะเรียนอะไรตอนนี้
แชมป์โลกทุกคน
ใช่เลย
สุภาษาใช่เราจะเป็นแชมป์โลก มันเพอเจอตั้งแต่เด็กแล้วไงตั้งแต่ป หกเลยไง
เราต้องหาเกียรติอะไรวะอุ้ม
เกียร์สามครับเคคิโวครับ เดี๋ยวก่อนครับลงเรือก่อนครับถ้าคุณจะลงอะ
เดี๋ยวเรียกครบก่อนจะได้เปลี่ยนชื่อ
เดี๋ยวมันมันจะไม่เปลี่ยนชื่อครับ
อืม เดี๋ยวชื่อจะใช้คิมเนียมเดิม
สิบแปดยี่สิบ
หรือถ้าอยากได้มือก็ เกรดสามตัวนั้นนะ
ถ้าสิบแปดก็พอดูศาสตร์แล้ว
ไปก่อนไป
พี่ผมว่าพี่คงไม่อยากได้มือแล้ว
แล้วในการ์ตูนอ่ะ สุภาษา
กดแบบ
ทำไมพี่ไม่เล่นในตัวเกรดสองพี่จะได้
มันก็ได้ สิบห้าก็ได้แชมป์สิบแปดก็ได้แชมป์โลก
พี่จะได้บอร์ด
แต่บอลเด็กไง
อ๋อต้องจะเอาบอร์ดแล้วไม่เอาวันนี้นะเพราะพลังมันน่าจะไม่ ไม่ช่วยแล้วเออไม่น่า
มันไม่น่าตายอ่ะ
อาจจะไม่มียากแต่มา
เอาเลยดิเกรดสอง
เออก็ตัว
นี่
ชื่อตัวมันนั้นใช่ไหม
สองแล้ว
ลดเป็นหมื่นหนึ่งไม่มีประโยชน์เนาะ
เจอเบอร์หนึ่งของโลก
อืม
ชื่อตัวมัน
เริ่มเขียนว่า
มันยังไม่ต้องคอดิ
แก่แล้ว
มีสามตัวหมดอ่ะ
ทำใจไม่ได้มันแชมป์โลกเฮีย
มันแล้วคอมาทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
พลังก็เท่าเดิมพลังแค่มือสอง
ปรับก็เหมือนเดิม
ชกสิครับ
ฮะ
ถ้าปรับก็เหมือนเดิม
ไม่ก็ลบรอเช็คกดสกิลเฮเกโบแล้วค่อยลงมามันก็ได้ไหมล่ะ
ยิงดิ
ก็ได้ทำเพื่ออะไร
เนี่ยแหละ
พลังมันจะได้สองหมื่น
แอฟริกา
ไอ้สัส
กว่า บอกว่า
มันก็เท่าเดิมมันจะปรับพลังให้เท่ากับแวน
แอฟริกา
มันบอกว่าโซบะสองค้นหาแล้วโอ้โหเข้าแล้วกัน ก็หมายถึงว่าผมหมายถึงว่า ค่อยกดสกิลมันตอนที่
โอ้โห
ใช้สกิลเฮกิโวไปแล้ว
มันมีตัวอื่นที่ว่าบวกพลังเลียที่ชื่อเหมือนไง
ไหลยิงแล้วนะลูกเนี้ย
เหรอ
เผื่อใช้เผื่อมี
ใส่ไปด้วยเหรอ เพื่อเพื่อ
มีเยอะแยะในเด็กอะ
ไม่พี่ใส่เหรอ
ใส่แต่ว่าบอร์ดจะพร้อมหรือเปล่า
อ๋อ
แต่ลูกขึ้นกดไปตายได้
ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้
เฮกิโวคือเข้าบ้านเนาะ
ลูกขึ้น เตะยะ
บาส
คอบา
ก็จะยัง
อ๋อเฮียกิโ
สวัน
เข้าบ้านที่อะไรกี้สิ
ว
จะได้เผื่อเก็บ
ปวดฮิว
หิวที่อะไรกี้
คิดคิดอย่างเยอะ โอ้โหแอง
ไม่ไม่ไม่
เอามีลูกนี่มา
แฟร์
คิรายุกิเข้าบาสจิ้มเกรดสาม
จิ้ม
อืม
มาเลยได้อยู่ เอาจ่ายดิ เอ้า
ดีไหม
ค่าซื้อก็มีแล้วนี่หว่า
เฮียกิโวอ่ะไม่ก็หมาแค่นั้นแหละ
แล้วแต่
เอกคิวโว
เออ
ถ้าเฮกิโวพี่จะเสี่ยงมือเพิ่มใบหนึ่ง
เหลืออะไรอ่ะเธอหน้าก็ไม่เหลืออยู่แล้วนี่
อืม
พี่คิดว่าพี่ต้องปิดมันได้พี่เล่นเฮกิโว
อืม
เฮกิโวตาแรกฟาร์มตาที่สองปิดเกม
เสร็จแล้ว
หรือไม่เผื่อว่า
สี่แปดได้อยู่
ไงต่อ
เหลือกูยังไม่เห็นเลย
กดสกิลวอล์ก
สกิลวอล์กคอบาสหนึ่ง
ทิ้งมือหนึ่ง
จิ้มมือหนึ่ง
เตะสามสี่นาทีแรกกูต้องเปลี่ยนสไลด์สองขามาส่งเนี่ย
จะได้ใช้หรือเปล่า
ก็โยนทิ้งไป
ขอทับตัวนี้ก็ได้นะ ไม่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 ต้องขอ
ไม่ต้องขอ ถ้าคอทับถ้าคอทับ power จะหายไปมือหนึ่ง
พลังมันเบา อืม
สกิลวอล์กคอบาสหนึ่ง
เปิดหาตัวเอง
เปิด
พอเด็กเรียกอ่ะ
คอหรือไม่คอก็ได้
เปิดกี่ใบนะ
ไม่ไปดูเลยดูเลย
เดี๋ยวดูเลยใช่ไหม
คอไม่เกินหนึ่งใบ
แล้วก็ไม่แล้วก็ไม่เอา
กูรู้กูมันแก้ดิเฮียมึง
ส่วนมากจะไม่เอากัน
เออ
เพื่อ
ก็บวกพลัง
นะ บวกพลังเฉย
เหมือนเขาหนึ่งที่มันหนึ่งทุกทุกใบบวกหมื่นนะแค่นั้นแหละไม่มีอะไร
อืม จริงๆใส่มันใบเดียวก็ได้
เดี๋ยวนะ ห้าเวฟโอ้การโคตรสบายเลย
ใช่เพราะมันยังไม่ตายเก็บเก็บบอร์ดไป
ใช่แล้ว <laughs> นี่แหละที่แหละที่ไม่สบาย
ไอสัตว์มันต้องลืมเหมือนกูแน่เลยเมื่อกี้เนี่ย
สบาส
มือไหนครับ
ตอนดาวเกตสีเนี่ย กี้กูยังเหลือเผินดูไปตั้งครึ่งชั่วโมงแล้วไอ้
บ่อย
มือเลยมือมีกี่ใบ
เหี้ยบอกว่าเอ้าไอ้โดเบอร์อะไรอ่ะ
ๆพอจะ
เยอะ
กูยังตก
พอจะ
เยอะ
ใจ
พอจะกาดได้ครับ
ดูไปยี่สิบที
ตุกใบโบหนึ่งหมื่นใช่ไหม
อุ้ยจริงปะเนี่ยใช่
เพียงได้หิวอะน่าจะสบาย
เฮ้ยนี่กรรมการเป็นกรรมการเบอร์หนึ่งเหรอ
เออไม่ได้นี่หว่าถ้าเนี้ยจึ๊กจึ๊กไม่ได้นี่หว่า
อะไร
ไม่ได้ได้หรือว่าได้วะ
อะไรได้คืออะไร
ไปหกร้อยวิว
ช่างมันเถอะผมไม่ช่างมันเถอะเพราะพลังเขาเท่าเดิมอยู่ดี
สิบสาม
ยี่สิบสาม
ไม่ใช่ยี่สิบสาม
เอ้ยถึงยี่สิบสามวะ
ก็มีชื่อเหมือนในเฮกิโวบวกให้
อ่า
ขาดแล้วขาดแล้วครับ
กดชีโกโก้แม่งสลับทับ
ไม่เปิดเลยปะล่ะ
ก็เนี่ย
แล้วเขาบาสสับตำแหน่งมัน
อืม
เอ้ย ไม่ต่างเลย
กดทับแล้วแหละกดทับแล้ว
รับแล้วเหรอ
ไม่มีฟอนต์ใช่ไหมทีเนี้ย
ไม่มีนู่นสิบสองปีก่อน
ไม่มี
สิบเก้า
ไม่ใช่
อืมอ่า
มันปรับ power เท่ากับแวน
สิบสิบสองเลย
ยี่สิบสอง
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 ไม่มันปรับตอนคอไหมหรอ
ก็คอไง
ก็สิบสองไง
เฮ้ย
ก็คือกูก็บวกหมื่นอยู่แล้วกลัวอะไร
มึงกดหลังจากที่กูพูดเปล่า
ก็ตอนคอลงมาปรับเป็นสิบสอง
ปรับเปลี่ยน power เท่ากับพลังงานของคุณจนจบเทิร์นอ๋อเฮ้ยยุ้ย
ยี่สิบสองไง
จะปรับให้เท่ากันในช่วงเวลานั้น
ก็ยี่สิบสองไง
ก็
สิบสองเกียร์กิวอีกตัวก็ยี่สิบสองป่ะ
กดแสดง
ผมก็ขอหมื่นเหมือนกันแหละ
เออ
การหมื่นการหมื่น
ก็กดแล้วมันยังอยู่บนเนี่ยข้างล่างอยู่เลย
ไม่ไม่
กันก่อนเดี๋ยวไหลเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ข้างล่างอยู่กดแล้วพอผมกำลังจะกดเข้าไปปุ๊บมันเด้งกลับ
สองหมื่นสามหมื่น
กันก่อนเดี๋ยวไหล
อ่ะมีพวกปลาพีจีให้อะพี่
เอ้า
เฮ้ย
ไปละเจอกันไอ้นม
มีพวกปลาพีจีให้
สกิล
ดูอ่ะ
มีพวกปลาพีจีให้
แล้วขอเปลี่ยนได้ไหม
มีพวกปลาพีจีให้
ขอเปลี่ยนได้ไหม
เฮ้ย
คุยกันเอง
เฮ้ยเอาเอาเรียกเพราะพลังมันก็ไม่ปรับใช่ไหม
สิบสอง
สิบสอง
มันจะตีแค่สิบสอง
อ่ะเอาเลยเลยเรียกเลยเรียกเลยเรียกเลยจากดอกบ่จากกอง
จากกองเก็บ
normal
normal เก็บอะไรก็ได้ว่าเก็บ normal เก็บ normal
เก็บ normal
แล้วก็ขอชื่อเหมือนแวน
ใช่เก็บเทียอะไรอยู่กี้
ไม่น่าเลยตู
ถ้ามันเยอะเกินนะ
เปิดเปิดจั่วได้
หาชื่อมันแวน
ขอลงช่องเดียว ช่องไหนก็ได้
ถามได้ช่องไหนก็ได้เชื่อว่าช่องนั้นอยู่แล้ว
สามสิบ
ครับผมพีจีครับ
สิบอ่า ดอ
อุ้ยได้เมื่อได้เมื่อให้เออตัวกันตัวกัน อ่าอีกใบมา
ดาว
โอ้ได้เมื่อ
ยี่สิบสองอันนี้อันนี้ยี่สิบสาม
โอ้ย
อันนี้สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ด
ตัวที่เบาเป็นระดับสอง
นี่
อ้าวนี่อีกแล้วโอเคสามเป็นสามเป็นสองโอ้โหโคตรแรงเลย
เก้าเอ็ด
ปล่อยได้กี่ดอกวะ
เอาเนี่ยยี่
อ่ะแสดงว่าผมต้องการดอกเดียว
ยี่สิบสาม
เก้าหกเลย
หิวพลังด้วย
เก้าหก
เก้าแปด
นี่ก่อนช่องเอเซล
อันนี้สามสองขอมือเดียว
สามสอง
ถ้าได้ถ้าได้ทีเดียวอันนี้จะไม่เข้าแล้ว คิวพลัง
ว้า โมจาน
ไม่อยากเล่นเลยอ่ะ มันจะมาตกแบบนี้
สิบ สิบเจ็ด
สามเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดเอ้ยไม่ใช่สิบสองยี่ไออันนี้ เบรกคือยี่สิบ
อืม
สามสิบสี่สิบ
ตรงนี้กูต้องดู
เหรอ
แล้วเหี้ย
อุ้ยปล่อยแล้วกันนะ
ไอ้ต้องจับไฟฟ้า
โอ้โหโอ้โหไม่น่าปล่อยเลยผ่านยัง
อืมสามสองปล่อยปล่อยปล่อยมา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 
เออแค่นั้นแหละ Final Turn
ท็อปสามไม่อยากรวย
ว้าวเขาประกาศ Final Turn
Trap Trap Bro
เขาประกาศ Final Turn ใส่เราว้าว
ไม่อยากจะจั่วเลย แต่ลองจั่วมาหน่อยเพื่อได้ของเล่นดีๆ เขาหนึ่งจั่ว
เป็ดเป็ด เป็ดเป็ด
จุดทิกไป
ไม่ใช่วันนี้
เป็ด เป็ด
ว้าว
เป็ดเป็ด เป็ด
จูโซ่
สี่กองทัพเป็ดเป็ด
ไม่มี
ไม่มีก็บ้าแล้ว
ตกไปตอนไหนวะ
ก็ผมหลบหลบมันอยู่ใบหนึ่ง
อ๋อ มีใบนัดล่ะ
อ้าวรู้นี่
โอ้โห
<laughs> อาตีก่อนเลย สบายแค่สาม บูมือบุคิ
โอ้โห
โอ้โห
ห้าหมื่นสามหกหมื่นหนึ่ง
หกหมื่นหนึ่ง
ห้ามเนว
เขาบอกแล้วว่าอยาก
สนุกนะเหมือนกัน
ที่เหลือหนัก
ยั่ว สองชี้ดับเบิลฮิวโชว์หน่อย
ฮะฮะนะ
หกหนึ่ง
หกหนึ่ง
เออ เฮ้ยพอเหรอ เออพอเถอะ พอเถอะ
ขาดห้าพัน
แล้วไงที่จะกัด
intercept มา intercept มามี intercept มานับ intercept ยัง
นับแล้ว
อ๋อโอเค
ไปเลย
วู้ ดอด้วย
ว้าวว้าวดอ
เครื่องมันต้องออก
เฮ้อ
อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่จั่วได้อะแบบเมื่อกี้
วิวไอ้บอลรบโกนน้ำไอ้เหี้ยไอ้
ชาโดว์ พาลาดินเยี่ยสุดยอดเลยโคตรเก่ง
ปล่อยจอยนั่งยิ้มไอ้เหี้ย
เล่นกูดีกว่าไหม
มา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 
กูเห็นปากมึงไอ้เหี้ยคนเลย
จบแล้วครับ
ดูหน้ามึง